Hello
Hello สวัสดีทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในบรรยากาศใหม่
Take a break in the car
หลังจากนี้ถ้ามัน work น่าจะ
ก็น่าจะ
ยาวๆ แล้ววันนี้เราจะมา reaction กันเหมือนเดิมหลังจากที่เราหายไป แค่ไม่ได้มาเจอกันเฉยๆ
ใช่ใช่
ก็เลยเว้นไปอาทิตย์หนึ่งเต็มเต็มเต็มเมื่อวะเต็มแหละกว่าจะลงกว่า
เต็มแหละ เขาบอกพี่ก็ไม่ได้ลงเร็วอยู่แล้วของช่องพี่อะ
อย่าพูดความจริง วันนี้เราจะมาดู reaction กันทั้งหมด 4 เพลง
จุกไปเลยอีกแล้วเราดองมาก
นาน วงแรกเป็น Line Up Top Rank และนั่นก็คือ 4EVE ชื่อเพลงว่า Situationship
เหมือนเขาไปถ่าย MV ที่ญี่ปุ่น
คลิป Virtual อะไรอย่างงี้แบบสวยมาก
เห็นแล้วอยากเต้นแต่ว่ามีเพื่อนไม่ถึงอะ <laughs> มีเพื่อนกันอยู่1 2 2 1 1 2 2เต้นเป็นวง
อ๋อ เราอะดู spoil ไง
มันจะหลบยังไงเขาปล่อยมา9วันแล้ววันที่เราดูเนี่ยต้องไม่เข้าโซเชียลเลยอะถึงจะไม่เห็นอะ
<laughs> แล้ววงที่2คือ BUS7
เฮีย
เย้
เก๋ๆปะแบ่ง5แบ่ง7
ครบพอดี
ครบครบครบมีแบบว่าครบวงใหญ่แล้วก็มีซอย unit ย่อยด้วยมันจะเห็นน้องเยอะขึ้นแบ่ง5
เป็น BUS5 กับ BUS7 อย่างก็เก๋นะ
เฮีย ใครขึ้นรถสาย5ใครขึ้นรถสาย7ดีไม่มาสาย8
<laughs> สายแปดเป็น The Fast
เขามาในเพลงแค่น้องชาย
Brother Zone หลังจาก
อีกแล้ว
Friend Zone กันมาเยอะแล้ว อันนี้ Brother Zone ไง
อีกแล้ว T-pop นี่คือไม่ออกจาก friend zone กันเลยนะ
อันนี้ไม่ได้เป็น friend zone จะมีสักกี่รูปแบบวะแก แต่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เป็น Brother Zone ไง พี่สาวครับผมและโตเป็นหนุ่มแล้วครับ รู้อายุเลย
อย่าเล่นกับระบบน้องวงบาสดูแวบเดียวเกือบโดนตกแก
ไม่ใช่โดนไปตั้งแต่อันนี้แล้วเหรอ feeling แบบว่าอู้
เออเชื่อไหมฉันฟังทุกวัน
เหมือนกัน
วันไหนที่รู้สึกว่า down หรือว่าไม่สดชื่นอ่ะเปิดเพลง Boost Up
ลิดเพลงเพิ่มความสดชื่น
คืออยู่หนึ่งในนั้น
เราจะมาเพลงที่3ของน้องชื่อ Proo Thunwa ค่าย Lit Entertainment อุ้ยเพลงนั้นฉันก็ชอบ อันเซนอะ
แอบตกใจเหมือนเห็นหน้าปกแล้วแบบอุ้ยน้องโตขึ้น
เด็กสมัยนี้โตเร็วเสมอ น้องกลับมากับเพลงชื่อว่าใช้ฉันทำไม ก็ประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วแหละ <laughs> คือน้องกลับมาก็นานแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ก็เพิ่งเรียนมาเพลงที่4คือน้องโฟร์ชื่อเพลงว่าว้าวุ่นเลย
ใช่
Whenever I see you พอฉันได้เจอเธอฉันก็เกิดความว้าวุ่นในใจ
น้องโฟร์ขึ้น feed ฉันบ่อยมากบ่อยกว่าน้องโฟร์คือใครรู้ปะแม่น้องโฟร์แกลองไปหาดูแม่น้องตลกมาก
ฮะ หมายถึงแม่น้องที่เป็นแม่น้องจริงๆเลยเหรอ
แม่น้องจริงๆอ่ะแม่น้องตลกมาก
อ๋อเหรออ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าไป
ไป 1 2 3ไป อุ้ยฉันชอบสีแบบเนี้ยสีญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะสีเหมือนแบบ feel แบบ เขาเรียกอะไรพิมถาอะ
อ๋อ พิมพ์ถาสไตล์อะ
เวีย
โอ้โหแฮนนา
เสียงเห็นหน้าเวลาลองเปิดแล้วมันแบบ เอกลักษณ์เหมือนกันนะโอ้โหดูผมดิ
แกสงสารตาออมตอนแก่ แก่คลิปอะ
เออ
ฉันว่าน้องต้องมีการเมาเรื่องนี้
อืม โอ
โอ้้
โหญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่น อุ้ยเนี่ยสวย สวยเนาะ
เออ
มันเต้นเป็นวงแล้วแบบ ฉาก clean อะ โอ้โหมุกมุกมุก
โห
คืออยากทำแบบเนี้ยแต่ว่าหาเพื่อนยังไงให้ครบ7 คนก่อน
ยาก <laughs> อันนั้นยากแล้ว
อืม
โอ้ฉันชอบเสียงโจลินเวลาร้องเพลงอ่ะ
อืม โอ้โห ขนกิฟมาหมด
อันนี้คือเหมาแผงกิฟมา
เฮ้ยแต่ว่ามันแบบพอมันเป็นญี่ปุ่นมันมีแบบความสนุกที่จะเล่นกับแบบพวกแบบ เขาเรียกอะไรอะ
ทรงผมอะไรเงี้ยเหรอแฟชั่น
แฟชั่นอะไรเงี้ยเนาะ อืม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 
ฉันว่าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเหมาะกับน้องเสื้อผ้าที่ดูแบบ เฟอร์เฟอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ โอ้ยตายแล้วแบบสี costume ดีไปหมด
คิดไปเองป้าว่าแบบ ตรงแบบ I don't know แล้วก็แบบต่ออะมันมีความแบบว่าคล้าย คล้ายคำออกเสียงคล้ายคำว่า what I need อย่างเงี้ย
อ๋อเออก็มี
แต่ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ร้องว่า what I need จริงๆนะ
อืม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  เออน้อง สวยจัง MV
สีสวยมาก
ฉันรู้สึกว่าเพลงมันแบบมีความเอเชียขึ้นหมายถึงว่ามันก็เอเชียอยู่แล้วเนาะ T-pop แต่ว่ามันแบบเหมือนฟังได้กว้างขึ้นอะแนวดนตรีอะ
อืม
อืม
เออเนี่ยตรง what are we อ่ะ
อื ม
แบบฟังแล้วมันออก
เออนะ
what I need
หูแล้วนั่งบนเสื่อทาทามิ น่ารักจัง ความแบบเขียวชมพูพาสเทล มันต้อง7 คนจริงๆเนาะ
อุ้ย
4EVE อะมันลงตัวมากเลยอะ
อุ้ยแล้วดูฉันชอบการใส่เครดิตเขาอะ
เนาะ ที่มันแปะสติกเกอร์มันเหมือนตอนที่แบบ J-pop ดังใหม่ๆตอนสมัยฉันละอ่อนที่แบบว่าจะต้องติดสติกเกอร์ตามที่ต่างๆทำ book
อ่ะ
feel นั้น
อ่ะพอนึกออกแต่ว่าอาจจะยังไม่
เออ จะบอกว่าเกิดไม่ทันสินะ
เกิดทันอุ้ยแต่ดี
เออติดหูนะชิชิชิชุไอเทมจุ
ชอบแบบลูกเล่น MV ชอบท่าเต้นดูแล้วเพลินตา
หลังจาก Hot to Hot เหมือนเขาเริ่มหาแบบลูกเล่น Hot to Hot นี่มีแต่คนพกพัดอันนี้ก็คือต้องหาเพื่อนให้ครบ7คนเพื่อมาเต้นเป็นวง
ต้องหาเพื่อนให้ครบ7คน
แล้วก็หาดาดฟ้า
ไป
ค่ะ
เพลงต่อไปคือเพลงของ BUS7 แค่น้องชาย Brother Zone
ขึ้นรถสาย7ผู้ให้บริการรถนั้นหน้าตาน่ารักไปดูกัน
เขาเรียกตรงนี้ว่าอะไรนะสวนเบญเหรอเอ้ยไม่ใช่สวนเบญสวนลุม ไม่ใช่
ไม่รู้
อยู่แถวในเมืองอะ
เออแต่ว่าเคยผ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องร้อนมากนะตอนถ่ายอ่ะเพราะตอนไปก็ร้อน
แต่เขาทำให้ดู
อืม
อากาศเย็นได้อะ อุ๊ยน้องดูสดใสอะอย่างเงี้ยน่ารัก
น่ารักเนาะ นึกถึงแบบพระเอกหนังญี่ปุ่น เนี่ยเขาเลือกคู่สีสวยเนาะแบบยอมใจอ่ะ
สีเขียวกับสียีน
เคยแอบอยากเรียนแบบพวกแบบ ฟิล์มพวกอะไรเนี้ยรู้สึกว่าโหมันต้องแบบมีอะไร
น้องน่ารักจัง
ให้เราได้เรียนรู้เยอะ โหมันคือแบบแก๊งพระเอกญี่ปุ่นอะนึกออกปะ
เออ
ใสๆไม่แบบไม่แต่งแต้มเยอะ เขาเรียกว่าแบบ น่ารักแบบออร์แกนิก วิรักยิ้มน่ารักจัง วิเก้าเหรอ ไม่เห็นนานแล้วอะไม่เห็นก้าวนานแล้วเนาะ ชอบเวิร์ดแรกก็ชอบเลย
เออ หุยชอบเนื้อเพลงอ่ะ
อุ้ย แว็บแรกฉันนึกถึงชินชินวุฒิที่เคยทำให้ฉันตกหลุมรักเพลงแนวบีทแบบเนี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ เขาเรียกบีดอย่างงี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พี่สาวคนสวยกับเจ้าหมาบอกแบ๊ก เจ้าหมาบอกแบ๊ก
เออเด็กกว่าแล้วไงอ่ะ
เออไม่ใช่ว่าแปลไม่รักไม่เป็นซะหน่อยเออ
เออ
ความในใจของไทโกเด้น เฮ้ยฟังง่ายมาก มันแบบ มันมีความชินมีความทอย
อ่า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 
ไหม ใช่ไหม
เป็นไทย T-pop ที่แบบ T-pop อะ
เออ
โอ้อยากปาดน้ำตาให้
เอาเข้า
<laughs>
เพื่อนไงนั่นเพื่อน
นั่นเพื่อนเอง
โอ้ตายแล้ว
โอ้ ตาย
คือ โอ้
คีปลุกให้เพื่อนไง
เอาคลิปลุก
เออ โถน้อ้
โอ
ง
โหบล็อกแบ็กวะ พี่สาวไม่ได้มีแค่ก้าวคนเดียวนะหนู
พี่สาวทั้งโลก
ใช่ เฮ้ยรู้สึกว่าบีทแบบเนี้ยถ้าแบบ ถ้ามีท่าเต้นอ่ะ
อ้าว
จะน่าจะสนุก
เป็นไร อ๋อขาพลิก
แค่พีค
แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ลงบันไดเลยนะ
ไม้ก็ดูส้นสูงเขาสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เราใส่รองเท้าแตะยังพลิกได้
ก็เห็นเขายืนอยู่เฉยๆก้าวไปก้าวเดียวเอง
โอ้โหแต่ก้าวสวยมาก เฮ้ยน้ำตายังหยดว่ะ
โอ้โอ้โอ้
เพื่อน support เวอร์
มาก
มันเอ็นดูเนาะ มันเป็นแก๊งเพื่อนแบบน่าเอ็นดูมากอะ
เนี่ย ไม่มีแฟนก็ได้มีเพื่อนพอละทรงเนี้ย
คือเราอยู่ทุกกิจกรรมแต่ว่า หม่นหมองประคองอารมณ์สุด
เออ
อุ้ยตายแล้วสวยเนาะซีนเมื่อกี้
ตายตายแล้ว เออ สรุปไม่ได้ลงเอยกันเหรอ อ้าว
อ้าว
เอา
อ๋อถึงขั้นต้องใช้คลัชเลยเหรอ
เอาเขามีแฟนแล้ว
อ๋อ ป๊อกแป๊ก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 
โอ้โหเหมือน ร้านนี้อยู่ไหน
ซีนสวยนะเอออยู่ไหน ไม่มีลูกค้าได้อย่างไร
จานละ4,000พี่ก็จะไปกิน
บ้าไปแล้วเสื้อแบบ เสื้อคอปกกางเกงยีนแล้วก็หล่อหล่อโคตร
ชุดยีนแบบ
อุ้ยน่ารักจังรูปเนี้ย แล้วดูนอน อ่ะฉันเดาว่ามีคนหลับจริง
เอาเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เหนื่อยอะเนาะถ่าย MV มันเหนื่อยเออ
เออเหนื่อย อุ้ยน่ารัก
อุ้ยด
คือเพลงมันเศร้าเนาะแต่
ี
feel เราแบบพอน้องมันแบบน้องมันเด็กกว่าเราเยอะอะเรารู้สึกว่ามันบอกแป๊ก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 
เออมันแบบ นุ่มนิ่มมันแบบสมแล้วที่ชื่อเพลงว่าน้องชายแบบแค่น้องชายเพราะว่าน้องมันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มจริง
อืม โยโยโย เหมือนแบบไม่เป็นไรอะเดี๋ยวลูบหัวให้
ไม่เป็นไรนะลูก
เดี๋ยวซื้อเปียกๆให้กินนะ <laughs> ให้รู้น้องมันแบบ
อะไรอะ เปียก
มันบล็อกแบ็กอะบอกไม่ถูก
เปียกๆคืออะไรวะ อุ้ยดี
อุ้ย MV ดีด้วยฉันรู้สึกว่า MV ดี
ใช่ใช่ใช่ เออเราฉันชอบเนื้อเพลงด้วย
แล้วก็มีตัวเอกแล้วก็มีแบบเพื่อนเป็นตัว
แล้ว
support ซึ่งแบบ scene แบบโอเคเลยอะ
นี่ชอบโอเอของเพื่อนอะ
อืม
เออน่ารักอะแบบ
เพื่อนแบบแก๊งเพื่อนน่ารักมากแก๊งเพื่อนแบบเออฉัน support ทุกอย่าง
เออ
<laughs> แล้วก็ตัวเอกก็หม่นหมองประคองอารมณ์แบบ
ฉันว่าตอนน้องถ่ายเล่นยากความเพื่อนไม่ต้องเศร้าอ่ะนึกออกวะ
แล้วตัวเองต้อง keep ไว้
ตัวเองต้องเศร้าคนเดียวอ่ะ
ว่าอ๋อโอเคฉันแบบฉันรักพี่สาวคนสวยในร้านโอเค
เออฉันรักพี่สาวครับ
แต่ฉันน่ะแอบตลก scene ในสระน้ำฉันแบบแอบคิดว่าถ้าเป็นเรื่องจริงอะสมมติเราอกหักเราเอาตัวจุ่มน้ำแล้วมีเพื่อนรอบกายแล้วตูดเปียกแล้วแกนึกออกปะแต่เรายังเศร้าอยู่ได้คือแบบ
แล้วเพื่อนจับความแล้วเพื่อนจับความห่วงยาง
เก่ง เก่ง น่ารักน่ารักดีค่ะดีค่ะชอบชอบแล้วรู้สึกว่าเนื้อเพลงใช้ภาษาแบบง่ายๆเลยอะฟังง่ายแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบความจริงความจริงในใจของสายแบบน้องชายโซนอะ
มันกลายเป็นแบบเพื่อนสนุกกันหมดแต่น้องไทยต้องแบบว่าฮึบไว้
อุ้ยแต่ฉันรู้สึกว่าพอ
อุ่มไว้
มันเป็นแบบช้าที่มี beat แบบเนี้ยรู้สึกว่าถ้าอยู่บน stage แล้วมีท่ามันจะแบบว้าวอะแต่ว่าฉันเดาว่าถ้ามีท่ามันจะแบบเก็บ beat เยอะมาก
มันจะไปเราไปดูเพลงที่สามกันเถอะ
น้องภู
น้อง Proo Thunwa ชื่อเพลงว่าใช้ฉันทำไม
ใช้ฉันทำไมโอ
โอ้โหอยากบอก
้ แท็กหาแท็กหา
อยากบอก
ฮึบไว้ฮึบไว้เผื่อเขามาเห็น
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค
ฮึบ ฮึบไว้
แปล
มีฟอนเท่จัง
ออดิชั่นหรือเปล่า งานออดิชั่น
เด็กมันโตไวมากเด็กเดี๋ยวนี้
แคสติ้ง รูมเห็นมะ
Casting Room ใช้ฉันทำไมช็อตฟิล์ม
ฉันทำไมช็อตฟิล์ม เหมือน shot feel ไหม ผู้กำกับตั้งใจทำหนังเรื่องนี้เพื่อนึกถึงแฟนเก่า
โหเด็กมันโตเร็วมาก อืม
โอมได้บทแฟนเก่าของผู้กำกับ
โอ้ว้าว
อย่าบอกนะ
โอ้ว้าว
อย่าบอกนะ สองคนนี้คือแฟนเก่ากันเหรอ ไม่ใช่สิ
อืมกับคนไอ้นี่หรือเปล่ากำกับบท
อืม
โหพอย้อมผมดูโตขึ้นมาก
อุ้ยแนวเพลงเปลี่ยนเลย
อืม
อ๋อไม่ได้เป็นแฟนเก่ากัน
มันมีแบบน้ำเสียงที่แบบไม่คิดที่แบบน้องแบบ
ดีไซน์เสียงดีใช่ไหม
ชอบอะเออชอบเสียงน้องตรงนั้น
เนี่ยพวกให้ความหวัง
หมูปิ้ง หนูให้ข้าวเหนียว หนึ่งห่อกับหมูปิ้งไม้เดียวเองเหรอ
<laughs>
มันต้องสามไม้
อุ้ยฉันนึกว่าสี่แล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าพอเพลงแนวเพลงน้องเปลี่ยนแล้วดี
อืม
แบบ คือแนวอันที่แล้วก็ดีอันนี้ก็ดีอ่ะอันนี้ดูโตขึ้นมากเลย
เออดูสวิตดีเนาะอันที่เราสดใสแบบ สดใสมาก เอาละค่ะเวิร์กช็อปเลยค่ะไปเลยค่ะ อืมเราเวิร์กช็อปด้วยกัน อุ้ยแบบน้อง inner ดีเนาะตอนแสดงแบบอะไรเงี้ย
อุ้ยเพลงดีฉันชอบ
อืม
ชอบอ่ะ
เนาะ
อืม
ชอบการออกเสียงของน้องด้วยอะแบบ
จริง
คือส่วนตัวชอบเสียงชอบเวลาคนออกเสียงลมอะ
เราชอบเพลงสไตล์
เลยชอบ อืม
นี้ อุ้ยดี
อืม โอ้โห เก่งนะเท่ากับว่าแบบน้องต้องถ่ายกับกล้องอะมุม close up อะแล้วแบบ inner ยังแบบ ยังต่อเนื่องได้อะ โหซีนสวยๆทำ short film จริงๆได้ไหม
อ๋อ คนที่ คนที่โดน
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ my god
ทำ short film จริงๆได้ไหมคะ <laughs> อยากดู โอ้โหความยุ่งเหยิงนี้
โอ้ my god
เอ้า อ้า
โอ้ยหักในหักอีกในหักอีกรอบ
เหม่อเลย ซีนที่บอกว่าต้องใช้ในซีแบบต้องใช้ความรู้สึกนี้ในซีนอะ เจ็บมากนะ
เจ็บมากนะ
คือรู้แหละว่าจริงๆมันอาจจะเจ็บทั้งคู่อะแต่แบบ คนที่มันกำลังรู้สึกแบบแล้วมันแสดงออกไปแล้วอะ มันแบบหืม
โอ้ my god
โอ้โหแล้วคือหนูดวงตกเหรอหนูมา
ดีมาก
cast เรื่องนี้ <laughs> หมายถึงว่ามา
<laughs>
cast เรื่องที่แบบ ความสัมพันธ์มันมีอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
โอ้ my
โอ้ย MV ดี
อุ้ยดีมาก
ทำ short film เลยค่ะ
เนาะ
<laughs> ทำเลยค่ะใครก็ได้เอาเนื้อเรื่องนี้ไป
แล้วแบบมัน ไม่มันสามารถเอาไปทำเป็นซีรีส์ได้เลยนะแล้วแบบ
ทำ short film ไหม short film แบบ
หรือไม่ก็ซีรีส์สั้นเป็นแบบ 4-5 ตอนอะไรเงี้ยอุ้ยดีมากเลยอ่ะ
ทำไหมคะทำ ไหมทำไหม <laughs> ซิงเกิลหน้าก็ได้เอาไหม
เนาะดีมากเลยอ่ะ
น้องทำได้นะน้องทำถึงด้วย
คืออ่ะพูดในมุมฉันก่อนนะแบบสำหรับฉันอะหักไปหักมาหักไปหลายรอบมากคือช็อตจังหวะที่เป็นซีนบนเตียงอะเหมือนน้องผสานมือกันแล้วมองตากันใช่ปะทีแรกอะฉันเข้าใจว่าน้องผู้กำกับอะกับท็อกกี้ท็อกกี้นั่น
อืม อืมอืม อืม
ก็เข้าใจว่าที่เขารักกันคือนักแสดงสองคนนี่ก็แบบว้ายน้องสงสารน้องผู้กำกับแล้วหนึ่งเสร็จพอหักอีกรอบหนึ่งมาแบบเก็บฉากนี้ไว้นะกูจะใช้ในซีนแบบ
อืมอืม หักอีก
กูอยากให้มึงคีปความรู้สึกนี้ไว้ กูต้องใช้ในซีน
อี เกือบหลุดละ Oh my
เป็นไบโพล่าแหละ
ที่เป็นผู้กำกับอะเขียนหนังสั้นที่เป็นเรื่องราวของตัวเองแล้วในขณะเดียวกัน
ก็
มาสนิทสนมกับนักแสดงแล้วก็พอเขาหวั่นไหวก็บอกให้เขาคีปอารมณ์นี้เอาไว้นะต้องใช้ในฉากแบบ ชอบมากประทับใจขอบคุณมากที่แนะนำให้ดูไปเราจะไป
ขอบคุณ ไปค่ะ
move on สู่เพลงที่4 สีสดใสเชียวลูกเอ้ย
<sighs> น้องโฟร์เจ้าของรอยยิ้มพิมพ์ใจ
น้องโฟร์ เพลงนี้เป็นประกอบละครเรื่อง My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบมันจะเขียนติดไหมลูกเป็นรอย
เขียน ก็ถ้ายางลบไม่ใช่ยางลบใหม่อ่ะมันก็จะทิ้งรอย
เอ้ยสมัยเด็กๆชอบป้าที่แบบว่ายางลบต้องมีกลิ่นหอมอะยางลบต้องหอมแล้วต้องเอามาหั่นแล้วต้องเอามาดม
ชอบ ดมได้ครั้งเดียวเพื่อนเอาไปเคี้ยว
บ้าบอคนบ้าเลยกินยางลบ
อ่ะใครเคยมีประสบการณ์กินยางลบเพื่อน
กินยางลบจริงเหรอทำไมเราต้องกินยางลบ
ฉันไม่ได้กินเพื่อนฉันกิน ฉันเป็นคนที่โดนกินยางลบ
ทำไมเราต้องกินยางลบ
ตั้ง topic ช่วยนะคะใคร
มีใครเคยกินยางลบปะคะ
หรือโดนกินยางลบอ่ะถ้านับในห้องฉันตอนประถมอ่ะคนนั้นไม่ได้กินยางลบฉันคนเดียวเท่ากับว่าจะมีคนประสบการณ์เดียวกับฉันมากกว่าหนึ่งนึกออกปะฉันถึงมั่นใจว่ามันมีมากกว่าหนึ่งไปค่ะไปดูน้องโฟร์กัน
<laughs> ไป เราไปดูเลย เพลงว้าวุ่นเลย ติดเหลืองอีกแน่เลย รอบเนี้ย
GMM ใช่ไหมแบบเครือเดียวกัน
เออ
ตึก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 
โอ้ยก็ยังบอก
ตึก
รอยยิ้มน้องคือแบบ
น้องเป็นคนยิ้มสวยอ่ะแบบปากสวยแบบ
อืมอืม
วิมาเป็นแบบเด็กนักเรียนอีกแล้วอะ มันสดใสเลยขนาดนั้นวะ ฮะ
นั่นน่ะสิ
คือเขาต้องแบบโตมาแบบในสังคมแบบดีอ่ะ เออ เออ ไป เออ น่ารักเนาะ
เออ เพลงติดหูมากเลย
อืม
มันแบบ
ว้าวุ่นเลย
คล้องจองกันอะ
ไม่เออ เออฉันว่าเหมาะกับซีรีส์มากพอซีรีส์เป็นเรื่องเด็กนักเรียนแล้วเขาใช้คำภาษาง่ายๆ beat แบบ clean clean แบบ beat แบบฟังทันทุกคำอ่ะ
บีดแบบ เออ
แล้วมันรู้สึกว่าเออมันแบบน่ารักสดใสวัยเรียนอ่ะเอ้ยอะมีท่าเว้ย
นะ
โอ้ มันอยู่
แล้วน้องแบบอมแก้มอะอมแก้ม
น่ารัก มันทะเลนมากเลยอ่ะ
แล้วเป็นคนที่เหมาะกับเพลงอย่างนี้นะ
เนี่ยพอดูคลิปแม่เขาแล้วก็จะยิ่งอินว่าอืม
แม่น้องน่ารักใช่ไหม
มันลูกไม้มันหล่นใต้ต้นจริง
<chuckles> พูดได้ไหมพี่จี้
ถ้าพูดแล้วหนูก็จะไป brother zone ไง
<laughs> อันนี้ friend เนี่ย friend zone เปล่า
อืม โอ้โหล่ม
โอ้โหล่ม
ล่มแบบตอนยอนตาตอนยอนนะ
ล่มแบบลูกไม้อะ
โอ้โห part ร้องคือแบบเป็นซีนเดียวเลยนะแบบซีนล็อกเกอร์ แต่น่ารักชนะมาก
อย่างเงี้ยตาดาดาดา หุย
โอ้โหซีนซิงค์นี่คือแบบฉากเดียวคนเดียวชุดเดียว แต่น่ารักไม่เบื่อ
เออแต่แบบ ไม่ รู้สึกสดใหม่ตลอดเลย
ว้าวุ่นเลย เขาเก่งนะเขาแบบเหมือนถึงว่าเอาฮุกว้าวุ่นเลยมาซ้ำเยอะมากอะ แล้วมันติดหูมาก
แล้วมันติดหูใช่ไหม
อืม เอาไปเลยค่ะ
นี่ว่าวันนี้ฉันได้เพลงเข้า list เยอะเลยเนี่ย
อืม ทำไมตอนเราเรียนเราไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรหน้าตาแบบนี้เลยวะ
<laughs> เราเคยมองหน้าใครก่อน
เออก็จริง โอ้น่ารัก
อุ้ยดีน่ารัก
มันน่ารักเนาะ
มันเป็นแบบเพลงแบบฟังสบายติดหูอะชอบนะ
อืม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 
อุ้ยวันนี้ได้เพลงเข้า list ไปอีก4เพลงทั้ง4เพลงเข้า list หมดเลย
ฟังแล้วก็ว้าวุ่นเลย
<laughs> เราไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะว้าวุ่นไปมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
ไปละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
บ๊ายบาย
Subscribe ช่องจิ๊บกับมิ้นเอาไว้ด้วย
ใช่ react ช้าหน่อยช่วงนี้ชีวิตยังไม่ลงตัวเนาะก็บอกตรงๆแล้วก็มีเพลงอะไรที่อยากให้ดูก็ป้ายยาได้ค่ะถ้าจัดตารางคิวได้ก็อันไหนดูแล้วไม่ติดเหลืองไม่ติดแดงเราก็จะพยายามดูให้จริงๆอ่ะมีหลายเพลงที่ป้ายยามาแล้วเราดูให้แล้วแต่เราอัปโหลดไม่ผ่านอันนี้ก็ขอโทษไว้ก่อนคือไม่ใช่ว่าแบบคนนั้นบอกเราดูคนนี้บอกหรือไม่ดูหรือว่าเลือกวงอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าหลายคลิปเราพยายามแล้วแต่ว่า
เปล่า เราคลิปเราก็ไม่ผ่าน
นั่นแหละค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย